SC Asset ผู้นำด้านที่อยู่อาศัยเรื่องบริการหลังการขายนะคะนำโดยคุณสุดารัตน์หัวหน้าสายงานบริหารลูกค้าบริษัท SC Asset คอร์ปอเรชั่น จำกัด จัดงานเปิดตัวโทเค็น มอร์นิง คอยน์ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะที่จะเชื่อมโยงลูกบ้านสู่โลกแห่งสิทธิพิเศษมากมาย ทั้งด้านการท่องเที่ยวดนตรีช้อปปิ้งและก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ผ่านแนวคิดนะคะหนึ่งบ้านล้านคุณค่า ภายใต้ SC Asset Reward Program The Sun กิจกรรมที่ออกแบบมาเพื่อลูกบ้านของ เอส ซี โดยเฉพาะ พร้อมเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมงาน ซันไชน์ มาร์เก็ต ตลาดนัดที่รวบรวมเอาร้านค้าของเหล่าลูกบ้าน เอส ซี อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมมากมายในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้ ณ ศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์ โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะ ยังได้เหล่าบรรดาคนดัง อย่างหนุ่มเจมส์ธีรดลนะคะ สาวออมสุชา และคู่รักสุดหวานนะคะ หลุยส์สกอตกับนุ่นลมิดา มาร่วมแชร์เรื่องราวความประทับใจนะคะ ในฐานะลูกบ้านของ เอส ซี ภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันเราเป็นลูกบ้านอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็ดีใจหมายถึงว่าได้ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ของเราที่ได้เป็นลูกบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ happy ดีคือจริงๆอ่ะนุ่นมองว่าการซื้อบ้านหลังหนึ่งอ่ะมันต้องเลือกเยอะ เพราะว่าบ้านหลังหนึ่งมันส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานอยู่มันไม่ใช่อยู่แค่สิบปีสิบปีอ่ะมันอยู่แบบ
ถูกต้อง
มันอยู่เป็นร้อยปีเลยก็ได้ถ้าคนดูแลดีๆอ่ะถือว่าพี่คือคงไม่มีใครหรอกแบบซื้อบ้านสองสามเดือนแล้วไปซื้ออีกหลังหนึ่งเราไม่ได้รวยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อบ้านหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งหลัง มันก็คือคงจะต้องคิดแล้วว่าหลังเนี้ยอยู่ทนและอยู่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมผมนะครับในฐานะที่เป็นพ่อบ้านเป็นเป็นหัวหน้าเนี่ยเราก็อยากที่จะให้มันเหมือนกับมั่นใจและมั่นคง คือสองอันนี้สำหรับผมมันสำคัญคือว่าเขาจะดูแลเราหลังการขายด้วยก็คือว่าตอนวันแรกที่เราเดินเข้าบ้านแล้ววันวันหลังที่เราจะมอบบ้านให้ลูกหรืออะไรเงี้ยมันยังอยู่ในคงสภาพที่ดี ก็คือส่วนกลางก็ยังเขายังดูแลทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลามันก็เลยมีความรู้สึกมันคุ้มคุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อไป
เรากว่าจะได้บ้านหลังนี้มาเราใช้เวลาประมาณสามปีในการดูดูของที่นี่นะของ
ดู
เอส เอส อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่ากว่าเราจะได้มาก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเราคิดว่าสิ่งที่เราเลือกถูกต้องแหละ
ได้มาแล้วก็ไม่ได้ง่าย
ก็ไม่ได้ง่าย
แต่สุดท้ายก็มาจบที่
ก็เหนื่อย
เอส ซี
ใช่ครับครับคือความจริงแอปและเทคโนโลยีเนี่ยก็มาด้วยกันอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าเทคโนโลยีกับทุกวันนี้เนี่ยมันก็มากับโทรศัพท์มันก็พยายามที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นทั้งผู้หญิงเขาก็สามารถที่จะจัดการเรื่องบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นฉีดปลวกซ่อมแซมหรือว่าทำความสะอาดล้างหรืออะไรเนี้ยในแอปเขามีหมด
ใช่ บ้านได้ อืม
ทุกอย่างถึงแม้ว่าส่งของส่งอะไรคือเขาเหมือนกับเป็น personal assistant นะฮะเหมือนกับเขาเป็นเลขาสำหรับบ้านหลังนี้เลยแล้วก็มีความรู้สึก
เออเรียกว่าแอปเดียวจบเลย
แอปเดียวจบครับมาก
สำหรับนุ่นเรื่องความปลอดภัยด้วยค่ะ คืออย่างนุ่นอ่ะเอ่อก็ต้องก็เคยมีประสบการณ์เนาะที่แบบมีมีคนแปลกๆมาอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าพอเป็นพอเป็น SC Asset อ่ะ แอปเนี่ยเวลาสมมติว่าเราสั่งอาหารมาที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหมายถึงว่าจะรู้เลยว่าใครมาบ้านเรา เพราะฉะนั้นเราเช็คได้ว่าใครเข้าออกบ้านเรา มันจะมีทะเบียนจะมีอะไรทุกอย่างเพื่อให้เราทราบว่ามีคนเข้ามาบ้านเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าปลอดภัย
แจ้งเตือนเลย คือ มันคือรวมทุกอย่างเข้าไปในแอปเดียวกันหมายถึงว่าสำหรับผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่ต้องโทรหาช่างอยู่ตลอดเวลาสำหรับบ้านเก่าที่ตอนที่เราอยู่ด้วยกันนี่ก็คือช่างบ้านช่างสีช่างปลวกช่างช่างต้นไม้ช่างหลายช่างเหลือเกินแต่ละเบอร์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับความไว้ใจเราก็ไม่แน่ใจไม่กล้าที่จะให้เขามาทำเหมือนกับมาซ่อมแซมบ้านโดยที่ผมไม่อยู่
เนี่ย
อันนี้เรามั่นใจได้ก็เพราะว่าโครงการเขาอยู่ตลอดแล้วก็ทางทางนิติเขาก็จะมาด้วยแล้ว make sure ว่าเขาแบบทำทำถูกต้องทำทุกอะไรเรียบร้อย
ใช่ แล้วก็มีลงพวกโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันจำเป็นกับในชีวิตของเราจริง
อืมโรงพยาบาลก็ได้
ๆ มันมีครบอยู่ในแอปเดียวเลย ทั้งทั้งไม่ว่าจะรปภความปลอดภัยเนาะเอ่อโรงพยาบาลเอ่อไม่ว่าจะของแบบอาหารเออพวกของใช้จริง
อืม โรงพยาบาล
ๆ ก็มีอยู่ในแอปนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกใช่ทุกอย่างเลยอ่ะ
emergency call ลงพงลมพักคือครบหมดเขาให้ข้อมูลรวบรวมข้อมูลให้เราให้ให้เราง่ายที่สุดนะครับใช่ตอนนี้เพิ่มไหมครับ
ถือว่าคุ้ม อันเนี้ยเพิ่งอย่างวันนี้มา Morning
ละ
Morning Coin เพิ่งเพิ่มมาซึ่งนุ่นว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราอะค่ะ หมายถึงว่าเออนอกจากซื้อบ้านแล้วเราก็เหมือนได้ได้มีมูลค่าด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีค่ะเราจะได้ไปเที่ยวฟรีจริง
อืม
ๆ ก็อยากจะบอกคนที่กำลังตัดสินใจดูบ้านอยู่หรือตัดสินใจซื้อบ้านเนาะเรามีความรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่มีแค่บ้านอย่างเดียวก็คอนโดก็มีเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นโฮมออฟฟิศอะไรก็มีมีหลากหลายมากๆจริงๆแล้วเราเป็นคนที่อยู่แล้ว
หรือไม่คอนโด
เราเชื่อในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ ที่เขาเลือกใช้ในบ้าน หรือแม้กระทั่งการดูแลหลังการขาย ที่นี่ SC Asset คือตอบโจทย์เราทุกอย่าง แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรง มันจะทำให้เราไม่ต้องห่วงในระยะ อีกหลายสิบปีเลยที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอปพลิเคชันรู้ใจค่ะ คือสำหรับออมอะมันตอบโจทย์มาก คือทุกอย่างที่เป็น cycle ของการ maintenance บ้านอะคือเขาจะเตือนเราในนั้นเลย หรือว่าจะมีผู้ช่วยที่แบบสามารถเขาจะโทรมาบอกเราเลยอะค่ะว่า วันวันหนึ่งอะเราต้องทำอะไรบ้างหรือครบรอบปีเราต้องทำอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งงานสวนอะงานสวนของบ้านเราเราเราแบบไม่ได้อยากจ้างคนสวนที่แบบรายเดือนหรืออะไรเงี้ย ก็เราก็สามารถทำ booking ในนั้นในนั้นในแอปได้เลย ซึ่งออมคิดว่า
เขาจะมา
ใช่เขาจะมาแบบที่บ้านเราตามตามนัดเลยค่ะ
เรียกว่าแอปเดียวครบ
แอปเดียวครบทุกอย่างมีสิทธิพิเศษก็คือแบบ
มีสิทธิพิเศษด้วยคุณ
Morning Coin เอาไปแบบ ไปแลกการบริการต่างๆ
ลุ้นรางวัลได้อีก
ลุ้นรางวัลได้อีกอะไรใด ๆ ซึ่งแบบเรารู้สึกว่ามันมากกว่าการซื้อบ้านแล้ว <laughs> การใช้งานคือสะดวกมากค่ะ คือยิ่งแบบเอามาเด็กๆรุ่นใหม่อ่ะก็สามารถแบบมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขาด้วยค่ะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่บ้านอย่างคุณพ่ออ่ะเขาก็ เขาก็ใช้เป็นเป็นคนสอนออมด้วยซ้ำอ่าขอฝากโครงการ SC Asset ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแอปรู้ใจด้วยนะคะ ก็คือใครที่แบบสนใจแบบกำลังมองหา บ้านแล้วก็ เอ่อบ้านที่มี community ดีๆนะคะออมก็อยากแนะนำให้มาลองดูบ้านของในเครือ SC Asset นะ มีหลายโครงการมากๆนะคะ แล้วทุกโครงการไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือเป็นบ้านเนี่ย ก็จะได้ เอ่อได้สิทธิพิเศษอะในการเหมือนเรามีผู้ช่วยอะค่ะ ก็คือแอปรู้ใจเนี่ยมาช่วยดูแลบ้าน หลังจากเราซื้อบ้านไปเราก็มีผู้ช่วยในการดูแลบ้านด้วย ซึ่งออมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกบ้านนะคะ หลังจากที่ออมลองใช้งานมาแล้ว สาม ปีนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหาอยู่ อยากให้เปิดใจให้กับบ้านของ SC Asset นะคะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมงาน ซันไชน์ มาร์เก็ต ตลาดนัดสุดทันสมัย ที่ยกบูธสินค้าร้านดังจากลูกบ้าน SC นะคะ ทั้งอาหารและก็สินค้ามากมาย มาให้ช็อปชิมแชะกันอย่างจุใจ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึงเว็บไซต์นะคะของ SC Asset ได้เลยนะคะ